สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผมวันนี้เบียร์ก็กำลังทำงานนะครับ ก็มีคนเอาเงินมาให้อีกแล้วนะครับผมนะฮะ นี่เลย คนเก่าคนเดิม นะเบียร์เองนะครับผม นี่นะสารอันนี้ค่าแรง
ค่าแรง
ขอบคุณครับ
แค่ไปนั่งเขี่ยก็ก้องแก้งแก้งก็ได้แล้ว อาจจะน้อยเนี่ย แต่ก็ถ้ารวมไว้หลายวัน เยอะเหมือนกันนะ
มา โอ้เขาลองเพลงมาจะหมื่นแล้วนะ
เพิ่งจะ3-4 มื้อประมาณเนาะ
เพิ่งจะ3-4 วันนะครับ เมื่อคืนนี้ได้ทิปคนละ160 บาท
อ่า
โอ้นะครับผม
แขกก็เยอะเริ่มเยอะขึ้นแล้วแววแววเริ่มดีอยู่
นะครับผมนะฮะ ท่านใดที่อยากจะเจอพวกเราก็เจอกันที่นะครับ ร้านอยู่ตรงไหน
ชิวเอา
ชิลเอาท์นะครับผมอยู่ตรงข้ามน้ำประปาธาตุพนมนะครับผมนะฮะก็มาฟังเพลง
หน้าประปาธาตุพนม
กับพวกเรานะครับผมนะฮะก็เป็นเพลงแบบว่าทุกแนวครับพี่น้องนะฮะทุกแนว
แนว
เพลงสากลก็มีลูกทุ่งก็มี
ใช่
อินดี้ก็มีแล้วก็เพลงเพื่อชีวิตก็มีนะครับผมอยากจะฟังเพลงอะไรก็สามารถ
เย่
มาหากันได้พี่น้องเด้อนะฮะเจอกันจะโมงหัวจะโมงครับ
ตั้งแต่2 ทุ่ม ถึงเที่ยงคืน
โอ้
2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลย
2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยนะครับผม
เราเล่นวงเดียวเลย
โอ้วงเดียวเลยไม่ได้เฮ้านะสัน
มีแต่เฮา พอว่าทางอื่นเข้ามาได้
บ่เบียร์ต้องจ้างคนมาล่างของตัวเบียร์แล้ว เพราะว่าเบียร์ก็จะเอาเงินตัวนี้แหละจ้างคนมาล่างของแทน
เออ ลดความเมื่อยลงเนาะ
แม่นเพราะว่า เบียร์กับมันไหนไหมบ่ไหวนะครับผมนะฮะก็ ขอบคุณน้าด้วยนะครับที่เอาเงินค่าแรงมาให้เลยนะครับผมนี่เลย
ครับผม ไม่เป็นไร
นะฮะอันนี้ก็เป็นน้าสันนะเป็นมือกีตาร์นะครับผมน้าสันลืมซื้อถ่านเด้อ ซื้อถ่านก้อนแดงๆนะครับน้าสัน
อ่า
นี่ใส่โดนแต่มันแพงเลย ถ่านก้อน นะครับก็ เขาอย่าไปหมิ่นกันหน่อยเนาะน้าสันเนาะ
ใช่
น้าสันมีคำคมดีๆป่ะครับฝากถึงเด็กหน่อยที่เบิ่งแนว
ก็ ขยันเหมือนน้องเบียร์เลย ต้องเกิดเป็นคนต้องแบบนี้เลยต้องขยันแบบนี้รู้จักทำมาหากิน
เขาจะบอกว่าเขาย่องกันหมดน่ะ
ไม่เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
มันมีเด็กคนไหนมันไปขายข้าวปุ้น เด็กผู้ชายที่ไหนมันไปหาขายข้าวปุ้นมันไม่มีส่วนมากคนมันจะอายมันจะไม่นั่น
อืม อืม
ขายตั้งแต่ เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆมันขายของ
ครับ
ต้องขยันเหมือนน้องเบียร์เนี่ยรับรองไม่อดตายครับ
นี่คือน้าเบียร์นะครับก็ ชวนไปร้องเพลงด้วยนะครับผมนะฮะ ก็เห็นกันในแต่น้อยๆครับผมตั้งแต่เบียร์น้อยๆคนนะ แต่โอ้ตั้งแต่บ้านหลังนี้ยังเป็นบ้านไม้อยู่
ใช่
<laughs> เป็นบ้านไม้เป็นแบบแต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ
ใช่ เปลี่ยนไปหมดแล้วคนที่เคยเห็นก็ไม่เคยเห็นแล้ว
อืม
จากที่เคยอยู่บ้านหลังนี้กลับมาก็เขา
แมน เปลี่ยนแปลงไป
ตายล้มหายตายจากกันไปหมด
แม่นะ ก็เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา
เดี๋ยวเราก็ตามไปแล้วนะ
แล้วก็ตามแต่ตอนนี้ขอไว้ก่อน
ตอนนี้ยังอยากอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังอยากอยู่ภาระยังอยู่เยอะ นี่เขายังใช้ไม่หมดเลยเดี๋ยวเขาตามไปทวงเอาชาติหน้าอีก
นะครับท่านที่อยากจะฟังพวกเราร้องเพลงนะครับผมก็มาเจอกันได้นะครับที่ชิลเอานะครับธาตุพนมนะครับสามารถตั้งใน
ชิวเอา
GPS ได้เลยนะครับนะฮะโอเคเดี๋ยวก็ได้ตังค์500 บาทแล้วก็เก็บไปแล้วนะครับผมนะฮะ อย่าดูถูกกันหน่อยนะพี่น้องเด้อนะครับ
ใช่
เอามาร่วมกันเก็บไว้หลายๆเนี่ยจะเป็นหลายได้ขึ้นกันนะครับผมนะฮะ
ใช่
ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมนะฮะอย่าท้อนะพี่น้องเด้อ
สู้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 
นะครับผ่านวิกฤต โควิด
โควิด
ที่กำลังจะมาอีกรอบที่3นี่
เนี่ย
ไปน้ำกันนะครับเด้อนะครับนะครับเป็นกำลังใจครับทุกคนน่า หาโควิดมาแล้วสะ
โควิดมา
เขาจะมาปิดร้านบ่
ไม่บ้านเรายังไม่นั่น
อ๋อเขายังกักกันอยู่
บ้านเรายังไม่ใช่พื้นที่สีแดง
โอ้ฮะกับภาวนา
มาเที่ยวได้มาเที่ยวได้
กับภาวนาอย่าเพิ่งมาฮอดพี่เด้อ
แต่อย่าเพิ่งมาถึงนี่นะครับ
โควิดเด้ออย่าฝ่ามาเด้อให้หาตังค์กันเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้การรับชมนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ครับผม